พราหมณ์และคฤหบดีชาวมคธ
ยังไฟกับจัว ซอกาแล็กซี่ นี่ครับเพชร ย่างไฟเตรียม สูตรมุ่นขามปี อ่ะ
บัดนี้ จะกล่าวพรรณนาความแห่งติโรปุตตสูตรนี้
ย่างไฟ โอ้มัดไฟ สูตร อ่านออกอยู่หรอ โอ้โหเตรียมจัดการแล้วเด้อไผสิมาศูนย์มุ่นขามปีมาเด้อ เจ้าหน่อยเตรียมเปิ่มไว้ให้แล้วนี่
กราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่
โอ้พับปุ่มแล้วไม่มัดฝ่ายต่อเนาะ
หลวงพ่อใหญ่แล้วก็หลวงพ่อเจ้าคณะตำบล
จัวใกล้มันจะซื้อไกลวะ
แล้วก็พระเดชพระคุณหลายท่านมาร่วมฉันภัตตาหารเช้า
ปวดข้อปวดแขนได้มัดฝ่ายนี่
ภาพอย่างนี้นะโยมมันหายาก ถ้าทำบุญ
อ๋อแก้รถกู
เฮ็ดเวียกเมื่อยๆสนับสนุนโดยบ่าวเขมิ้น โอ้เจ้าหน่อย
เดือด
แล้วบ่ซื้อมาสองตุก
เนี่ย ไปเอาเครื่องให้เจ้าแกนะ ลงไปดูก่อน โอเคโอเคโอเค ไปแล้ว ส่งมีดไหนมันเนาะ ส่งมีดให้บอกโอ้ มามา มาสองอัน
ยังสาย ยังใหม่มัดสายไฟ ไฟใหญ่ก็ใหญ่ไฟมัดก็มัด มัดเสา นั่งอยู่อยู่หลักแปดนั่งอยู่ ขี่รถไปรถมาไอ้นี่ อ่าทดสอบไฟได้ปะแล้วยังหลอดนี่ อืมช็อตนะ
ต้องจู้กันนะ
อืม ไปมีแต่ว่าไปงับไฟก่อน ไฟหรอกไม่รถจักร ไปถอดปลั๊กไฟ อืม สายรุดสายรุดต่อไหม บนได้สร้างตื้อเสียม เอาเบิ้งเอาเบิ้ง
จบหมดแล้วเนาะ
เอาสิติดจะว่าวันนี้เออได้ไปแล้ว โอเคนี้แต่ว่าจบงานเมื่อ
ไปเอาคนข้างในเมื่อ
เครื่อง เมียนมัน คำนะ